สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรอดหรือเทานะ วันนี้จะมาลองรองพื้นของ L.A Girl รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Pro Coverage HD High Definition อันนี้ลิซื้อจากร้านใน IG นะ เขาขายอยู่ 390 บาทนะ ไม่แน่ใจว่าที่อื่นจะขายแพงกว่านี้หรือเปล่า แต่ถือว่าราคาโอเคอยู่นะ แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นรองพื้นที่ช่วยปกปิดได้ดีนะคะ ปกปิดพวกรอยดำรอยสิว แล้วก็ติดทนนานนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ารองพื้นรุ่นนี้นะคะ ใช้แล้วออกมาจะรอดหรือจะเทาค่ะ เป็นสีที่คิดว่าน่าจะใช้ได้กับตัวเองนะ เพราะมันเป็นโทนเหลืองนะคะ สี Nude Beige นะคะ สีนี้ นี่เขาเป็นขวดพลาสติกนะ แล้วก็เป็นแบบหัวปั๊มนะ อู้ เนื้อค่อนข้างจะโอเคเลยนะ เกลี่ยง่ายมากเลยอะ่ะ มันจะมีความชุ่มชื่นนะคะ คือไม่ใช่เนื้อแบบเป็นน้ำซะทีเดียว แล้วก็ไม่ได้เป็นเนื้อ matte ซะทีเดียวค่ะ อยู่แบบกลางๆนะ เอาตรงหลังมือนี่แหละ รองพื้นเกลี่ยง่ายเลยนะคะ เนื้อไม่หนืดเลย โอเคเลยอะ เฮ้ยสีใช้ได้เลยนะเนี่ย สีโอเคเลยทุกคน เนื้อไม่หนานะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะเลยนะคะ มีความเบาสบายผิวนะ พอลงไปแล้วให้ความธรรมชาติกับผิวมาก แล้วก็ให้การปกปิดนะ จะลงให้ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ วันนี้จะขอไม่ลงคอนซีลเลอร์นะ จะลงแค่รองพื้นนะ ให้งานผิวที่แบบยังดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดูแบบไม่เหมือนคนโบกรองพื้นมานะ แล้วก็ตามซอกจมูกนะคะ เขาสามารถปกปิดพวกรูขุมขนได้ดีนะ ไม่มีกับเป็นคราบ ไม่มีตกร่องเลยเห็นไหมว่าแบบเนื้อมันโอเคเลยอะเดี๋ยวยังไงนี่ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบนะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ไม่ลงคอนซีลเลอร์ ไม่ลงแป้งเซตใต้ตา ไม่ลงแป้งผสมรองพื้น ไม่ลงแป้งฝุ่นเลยนะ ลงแค่รองพื้นเพียวๆเลยนะคะ เราจะมาพิสูจน์กันว่าเขาจะสามารถคุมมันได้ขนาดไหน แล้วก็จะมีเป็นคราบหรือว่าไหลเยิ้มระหว่างวันหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าสีมันจะ drop ลงหรือเปล่าจากตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:20นะคะทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่านะ ก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ นี่ ตัดผมให้สั้นลงด้วยนะ ตัดไปประมาณ3 นิ้วกว่าๆได้นะคะ รองพื้นยังอยู่ดีนะคะ จากที่แต่งมานะ ยังไม่มีความมันให้เห็นเลยนะคะ ยังโอเคอยู่ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสิบแปด แล้วนะคะ ก็คือจะมาให้ดูกันนะ จะบอกว่าผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วนะ แต่หน้ายังแทบไม่ค่อยมันเลย อันนี้คือแบบเป็นไฮไลท์นะ แต่ว่าความมันบนผิวอะยังไม่รู้สึกเลยนะ แล้วก็สีไม่ drop ด้วยนะคะ นี่คือแบบทามาแบบหลายชั่วโมงแล้ว แต่ว่าสีรองพื้นยังปกติดีนะ แล้วก็ ไม่เป็นคราบด้วยทุกคน ดูดิ ไม่มีตกร่องด้วย ซึ่งจริงๆอะปกติอะลิกอะต้องเซตใต้ตาตลอดนะ เซตด้วยแป้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันยังไม่ตกร่องเลย ถือว่าเป็นรองพื้นที่ อยู่นานนะ โอเค ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 39 นาทีนะคะ คือตั้งแต่ออกจากบ้านไปบ่าย 2กว่าๆถึงตอนนี้ก็ตีๆไปประมาณ 9 ชั่วโมงกว่าได้นะ จากที่เห็นตอนนี้เลยนะคะ เห็นได้เลยว่ามีความมันตรงหน้าผากชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ตรงจมูกนะ แล้วก็จะมีตรงเนี้ยบ้างนิดหน่อยนะ ใต้ตาลิกนี่คือไม่ตกร่องเลย ซึ่งปกติอะเป็นคนที่แบบว่าต้องเซตแป้งอยู่แล้วทุกครั้ง แต่วันนี้ไม่ได้เซตเลยนะคะ คือใช้รองพื้นเพียวๆเลย คอนซีลเลอร์ก็ไม่ได้ลง ถือว่าทำได้โอเคนะ คือมันยังพอกลบรอยคล้ำใต้ตาได้แล้วก็ไม่มีแบบรอยตกร่องเลยอะมาสรุปกันดีกว่านะคะ ก็รองพื้นของ L.A Girl รุ่นนี้นะ ให้รอดนะคะ ใช้แล้วไม่เทาเลยนะ เป็นเนื้อรองพื้นที่เกลี่ยง่ายนะคะ บางเบาแต่ให้การปกปิดที่เกือบจะ full coverage เลยนะ คือเราสามารถที่จะ build เพิ่มได้นะคะ เพิ่ม layer เฉพาะจุดได้นะ ใครเคยใช้รองพื้นรุ่นนี้แล้วนะคะ รบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะ ใช้แล้วแบบคุมมันได้นานประมาณไหน เพราะว่าสำหรับลิกเองจากที่ลองเนี่ยลิกถือว่ามันคุมมันได้ค่อนข้างจะโอเคเลย แต่ว่าถ้าเกิดต้องไปเจอความร้อนหรือว่าอยู่กลางแจ้ง ก็คิดว่าน่าจะคุมมันได้แบบปานกลางนะ ก็คงต้องใช้พวก primer ลงก่อน หรือว่าใช้แป้งฝุ่นที่แบบที่เขาช่วยคุมมันอะไรเงี้ยเซตตามทีหลังนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือลองให้ดูเพียวๆเลยว่าถ้าเกิดว่าใช้แค่รองพื้นทั้งวันเลยเนี่ย ผิวหน้ามันจะเป็นประมาณไหนก็ถือว่าเขาทำได้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะอยากจะพูดคุยติชมหรือว่าต้องการแนะนำให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe นะคะก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้านข้างด้วยนะ เวลาที่มีคลิปอัปเดตเนี่ยจะได้ไม่พลาดการติดตามกันนะคะสำหรับนี้เนี่ยต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงคืนแล้วต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.